แกะพัสดุกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ของที่เราสั่งมาเป็นของเอาใจคุณสามีนั่นก็คือ ที่โกนหนวดไฟฟ้าแบบ three in one นี่หน้าตาดูดีกล่องดูหรูหราจ้ะทุกคนเดี๋ยวไปแกะดูด้านในกันว่าเขาให้อะไรเรามากันบ้างจ้ะทุกคน นี่ว้าวดูดีเลยสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่ค่ะ เป็นมีดโกนหนวดนะคะ แบบไฟฟ้าแล้วก็เป็นหัวให้อีกสองอันเอาไปอ่าอะไรนะโกนจมูกกับไถหัวกันไปเลยจ้ะแล้วก็เป็นนี่ที่ชาร์จแบตให้มาแบบนี้เดี๋ยวเอาไปลองนี่ ให้คุณสามีลองแล้วแบบเออโอเคก็ใช้ได้อยู่นะเออก็ทำให้เกลี้ยงเกลาดี แต่ว่าหนวดยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรจ้ะก็ถ้าหากใครสนใจนะคะไปคลิกลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะทุกคนคุ้มมากแม่กดลิงก์เลยจ้า
ถ้าหากว่าชื่นชอบสินค้าตัวไหนนะคะ หลังจากที่เราดูรีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วไปหาซื้อได้ทางไหนนี่เลยค่ะทุกคนมาตรงด้านล่างนะคะ จะมีตรงคำว่าเพิ่มเติมแบบนี้จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะทุกคนนี่จะมีตรงนี้ให้กับทุกคนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีลิงก์ของสินค้าทั้งแอป Lazada แล้วก็ Shopee นะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีแอปไหนก็จิ้มเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองพาไปดูที่ Lazada ลิงก์นี้นะคะ จิ้มลิงก์เข้าไปเลยค่ะ
มันก็จะพาเรามาที่ Lazada หน้าสินค้าตัวนั้นได้เลย เราก็จัดการสั่งซื้อกันได้เลยตามอัธยาศัยนะคะทุกคน